สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HAPPY LIN Channel ค่ะ ช่วงปีใหม่มาเนี้ยหลินไม่ได้ออกไปไหนเลยหลินก็นั่งอยู่แต่บ้าน ดู Facebook ดูวิดีโอ Youtube นะคะ แล้วระหว่างดูเนี่ย คือหลินก็ไม่ได้สมัครแบบพรีเมียมหรืออะไรนะ มันก็จะมีโฆษณาต่างๆเนี่ยขึ้นมา ส่วนใหญ่ที่โฆษณาต่างๆขึ้นมาใช่ป่ะ มันก็จะเป็นโฆษณาพวกเกม แต่อย่างหลินเนี่ยเป็นสายเกมอยู่แล้วไง หลินเห็นโฆษณาเกมขึ้นมาบ่อยมากทาง Facebook ที่หลินดูวิดีโออยู่เนี่ย แล้วยิ่ง Facebook อ่ะมันกดข้ามไม่ได้ด้วยนะทุกคนอ่ะแล้วเราก็แบบอ่ะนั่งดูเกมหนึ่งอ่ะมันมาเป็นละครเลย แล้วมันมีหลายเกมน่าเล่นมากเลยทุกคนหลินเลยคัดเกมที่โฆษณาเนี่ยชวนที่แบบว่าน่าเล่นมากๆ มาดูกันว่าแต่ละเกมเนี่ยหน้าตาโฆษณากับหน้าตาที่เล่นจริงๆเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ มาดูกัน อันนี้คือแบบว่าความสงสัยของหลินเลยอะหลินเนี่ยโหลดเกมมาไว้แล้วนะ เกมในมือถือหลินค่อนข้างเยอะมาก เรามาดูกันโฆษณากันก่อนพร้อมๆกันดีกว่า คือง่ายๆเกมเนี้ยมันเป็นเกมเกี่ยวกับยิงแล้วก็นับแต้มนะคะ อ่ะมาลองเล่นกันเลยดีกว่า โอเค กดเพลย์นี่อ๋อยิงแบบนี้เหรอ ก็มีบอกนะมีเส้นบอก แปะ แล้วไง หลินได้แค่360คะแนนก็คือยังไม่ถึง3ดาวที่ได้มา อ้ายกดผิด เอ้ย เดี๋ยว อ๋อมันมีลูกให้มันก็จะให้ครั้งละ60ลูกอย่างนี้หรอ แป๊บนึงมันมีแบบเล็งฉันขอเล็งให้แบบ มันไปทางโน้น เฮ้ย เล่นยากอ่ะ แป๊บนึงฉันจะเอามันเข้าไปข้างในอย่างนี้อ่ะแป๊บนึงนะเข้าไปข้างใน เอ๊ะ นี่มันคือเกมอะไร คือมันจะให้เราดีจนกว่า ลู มันจะหมดเหรอ ดีดแล้วก็กลับมาที่จังหวะตรงนี้แล้วก็ให้เราดีดต่อเอาให้หมดอ๋อรู้แล้วเข้าใจแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ย ดีดช้าใช่ปะจำนวนที่แบบว่าแผ่นนะก็ค่อยๆร่วงลงมาทับเรานะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเล็งให้ดีๆนะ อย่างเงี้ย เข้าใจแล้วเมื่อกี้ยังงงๆอยู่ ก็คือทำให้หมดแต่ถ้าเกิดสมมติว่า over เนี่ยมันจะหล่นมาทับเราเราถึง over ขอเล่นอีกรอบได้ไหม <laughs> เพลินๆ ถามว่าตรงกับโฆษณาที่หลินได้เห็นไหมคือโฆษณาจากที่หลินโหลดอ่ะกับโฆษณาที่หลินเจออ่ะมันคนละอย่างกันหลินคิดว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะเข้าไปดูโฆษณาต่างๆใน YouTube หรือว่าใน Facebook อ่ะเพื่อนๆทุกคนจะน่าจะรู้แล้วแหละน่าจะมีคะแนนที่ให้ในใจแล้วว่าหลินเล่นอันเนี้ยแล้วโฆษณาที่เห็นนะมันเหมือนกันหรือเปล่าสำหรับหลินนะหลินคิดว่าเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ เยี่ยมเล่นแล้วเพลินมากต่อไปเป็นเกมโฮมเนี่ยอันนี้ รู้สึกว่าเป็นเกมเกี่ยวกับที่หลินดูโฆษณานะเกี่ยวกับแก้ไขปัญหาต่างๆในบ้านนะคะไม่ว่าบ้านจะน้ำท่วมรูอะไรรั่วต่างๆให้เราแบบเข้าไปแบบจัดการปัญหาในบ้านมาดูกันว่า โฆษณาจะเป็นยังไงนะคะ เยี่ยม มาลองดูกันนะคะว่าในเกมจะเป็นยังไงบ้าง แต่ รอโหลดก่อนนะคะ โหลดเสร็จแล้ว เฮ้ยมีแมวด้วย มาเข้าไปกันค่ะ
Sometimes when we dream, we travel back in time to when we were kids.
มีเนื้อเรื่องนะ
And those are the
ไม่เอาเนื้อเรื่องแล้วจะเล่นเกม กดเข้าไปแล้วเอ้ยอันนี้ค่อนข้างมีเนื้อเรื่องหน่อยนะ โห บ้านค่อนข้างสกปรกมากเลยอะ กดข้าม เราไม่ได้มาทางสายเกมนะคะเราจะลองดูว่าเกมที่เล่นเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่า เอามีโจรอยู่ข้างบนแล้วยังไงอะ ให้เราแก้ไขปัญหาหรอ <laughs> อะไรอะมาถึงบ้านรกแล้วมีโจรนะ งง คืออะไร ฮะ มันไม่เหมือนอ่ะ ไม่ใช่สิ มันต้องเป็นเกมที่แบบว่าจัดของในบ้านสิ เฮ้ย มันคืออะไร ไกลๆไปมากลายเป็นเล่นเกมนี้เฉยเลย จับ รู้แล้วเล่นเป็น โอเค ก็คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ <laughs> เดี๋ยวมันไม่เหมือนกับที่โฆษณาไว้เลยทุกคน Very good ผ่านด่านแล้ว ไม่ ถอนการติดตั้งแบบ โหลดเกมนี้มารู้สึกว่ามีโฆษณาที่แบบว่าออกแนวแบบว่าชู้สาวเยอะมาก แล้วก็เป็นแบบทำคล้ายๆละครไปเถอะ จริงๆ ถ้าทำอย่างเงี้ย เนี่ยดู หนอ ฮ่องเต้ แก ขออนุญาตนะคะ ตอนเห็นใน Facebook อ่ะ มันไม่ใช่อย่างนี้เว้ย มันเป็นละครเว้ย แล้วมันจะให้เลือกแบบ เลือกว่าเราอ่ะ จะเอาช้อยไหน ระหว่างช้อยที่แบบว่า แย่งชิงตำแหน่ง หรือว่าจะแบบปล่อยอย่างนี้ไปใช่ป่ะ มันไม่ใช่อย่างนี้เลยเว้ย ตอนโหลดมา ว่าทุกคนต้องเห็นอยู่แล้วแหละ ทุกคนต้องเคยเจอประสบปัญหา โฆษณาทุกคน ใครไม่เจอนะ ก็ไม่ได้เล่นมือถือ ลองเข้าไปในเกมบ้างดีกว่านะคะ ว่าเราจะเป็นแบบ ท่านหญิง อยากเปลี่ยนบทบาทเป็นท่านหญิงแล้ว กดกาบาททิ้งแล้วก็เริ่มเกมกันเถอะ
ข้าไม่เชื่อในโชคชะตา ช่วงเวลาของพวกเรากำลังจะมาถึง
เวลาของพวกเรากำลังจะมาถึง อ๋อมีภาคไทยด้วย อ๋อมีเลือกเพศได้ด้วย เราต้องเอาเพศหญิงสิ
ข้าสามารถทำให้ใต้หล้ารุ่งเรือง เจ้าทำได้เหรอ
เรียกเขาว่าฮ่องเต้มันมีชุดไทยด้วยเหรอ เฮ้ยแล้วทำไมเราต้องสงสัยอะไรอย่างนี้
เจ้าคิดเพื่อสันติภาพอันยาวนาน เจ้ายอม
ระหว่างนี้ลินขออนุญาตเลือกตัวละครก่อนนะคะ มาดูกันค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าเนื้อเรื่องนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท
โอ้ มีภาคไทยด้วย ถวายบังคมฝ่าบาท มันก็จะมีแบบว่าเนื้อเรื่องต่างๆนะคะ ทุ่มเท จัดเก็บภาษีจัดเก็บภาษี เราต้องเก็บภาษีให้เยอะๆนะคะเพราะว่าเมือง HAPPY LIN ไม่ใช่เมืองนี้นะ ลืมไปแล้วไปอยู่กับเกมนั้นได้ไง
กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท
ก็คือเราจะเป็นแบบท่านหญิงของเมืองนี้เลยเหรอ
เริ่มประชุม ยกเกี้ยว
สำนักฮั่นหลิน
กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท
ด่าน เดี๋ยว มันไม่ใช่เกมจีบสาวหรือจีบหนุ่มนะคะ
เจ้าโง่
เจ้า
ยังไม่รีบไปอีก
ทำไมถึงทุบตีชาวบ้านโดยไร้สาเหตุ
ฮะ What? What? ฮะ อะไร เหรอ อันนี้คือหลินเล่นเกมอยู่เหรอ ไม่ มันต้องมีแบบช้อยที่เลือกสิว่าแบบจะเป็นช้อยอะไร มันไม่ใช่อย่างนี้ ทุกคน ตายแล้ว จากละคร สู่2D
ทูลฝ่าบาท
มันไม่ใช่อ่ะ
เริ่มประชุม
จบ มันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่จริงๆ ไม่ใช่อ่ะ มันไม่เหมือนเลยทุกคน ไม่เหมือนเลยแม้แต่นิดเดียว มีเกมที่รู้สึกผิดหวังมากๆ แล้วก็มีเกมที่รู้สึกว่าสนุกมากๆ แล้วก็เพลินมากๆ เช่นกันนะ ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบเกมไหนอ่ะ ยังไงก็คอมเมนต์มาดูแล้วกัน แต่จริงๆเนี่ยมันมีเกมประมาณ 10-20 เกมที่โฆษณาเยอะแยะนะ หลินก็เอามาประมาณนี้ก่อนนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะแบบว่าชอบคลิปนี้แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้กับคลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมแบบว่ากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะ จะได้มาเห็นหลินบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันอีกทีคลิปหน้านะ